ถ้าพูดถึงกองหลังสุดคูลนายแบบสุดเท่ นักบอลสุดหล่อประจำถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม คงจะนึกถึงใครไปไม่ได้นอกจากเขาคนนี้ เอ็กตอร์ เบเยริน เอ็กตอร์ เบเยริน เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม ปี 1995 ที่เมืองบาร์เซโลนา แคว้นกาตาลุญญา ประเทศสเปน ความรักในแฟชั่นของเบเยริน ถูกส่งต่อผ่านสายเลือดของเขามาตั้งแต่เกิด ด้วยความที่ทั้งคุณแม่และคุณยายเป็นเจ้าของร้านตัดเสื้อ เขาเติบโตมากับการตัดเย็บเสื้อผ้า เขาเคยกล่าวไว้ว่า ผมจะเป็นคนที่แต่งตัวต่างจากคนอื่นตั้งแต่เด็ก เพราะนั่นคือสิ่งที่แม่และยายทำ พวกเขาอยากให้ผมแต่งตัวดีๆ เวลาต้องออกไปตามที่ต่างๆ และนั่นคือสิ่งที่ติดตัวผมมาถึงตอนนี้ แต่อย่างที่รู้กันว่าคงไม่มีเด็กน้อยคนไหนหมกมุ่นอยู่กับแฟชั่นหรือการแต่งตัวแน่ๆ และฟุตบอลย่อมมาก่อนสิ่งอื่นเสมอ เบเยรินในวัย 8 ขวบ เขาเริ่มเล่นฟุตบอลโดยการเป็นนักฟุตบอลเยาวชนให้กับบาร์เซโลนาในปี 2003 ถึง 2011 เขาพัฒนาฝีเท้าจากศูนย์ฝึกฟุตบอลลามาเซีย แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาเกิดขึ้นในตอนที่เขาอายุ 16 ปี เขาบอกกับบาร์เซโลนาไปตรงๆว่าไม่ต้องการเซ็นสัญญากับสโมสร เจ้าตัวถูกดองยาว ไม่ถูกส่งลงสนามในเกมเยาวชนของสโมสรอีกเลยนับตั้งแต่ตอนนั้น แต่เหมือนฟ้าจะเป็นใจให้ทีมทีมหนึ่งมาสนใจในตัวเขา นั่นก็คืออาร์เซนอลที่อยู่ภายใต้การคุมทีมของอาร์แซน แวงเกอร์นั่นเอง เอ็กตอร์ เบเยรินได้ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรเยาวชนของอาร์เซนอล จากนั้นก็ได้ก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลในปี 2013 แต่ต่อมาวัตฟอร์ดก็ได้ยืมตัวไป เอ็กตอร์ เบเยรินสามารถสร้างความประทับใจให้กับวัตฟอร์ดได้ โดยเฉพาะในเกมเสมอลีดยูไนเต็ด 3-3 ทำให้วัตฟอร์ดถูกอกถูกใจในแข้งหน้าหล่อรายนี้เป็นอย่างมาก ถึงขั้นแจ้งขออาร์เซนอลยืดสัญญาออกไปจนกว่าจะจบซีซั่น 2013-2014 แต่ทางฝั่งของอาร์เซนอลกลับไม่เอาด้วยและเอาตัวเบเยรินกลับมา และต่อไปนี้คือ 5 สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเอ็กตอร์ เบเยริน 1. เขาเริ่มเป็นนักฟุตบอลด้วยตำแหน่งปีก เชื่อว่าข้อนี้หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน แต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกประหลาดใจอะไรเท่าไหร่นัก เพราะเมื่อดูจากรูปแบบการเล่นของเจ้าตัวที่เติมเกมรุกแบบโคตรสุด นั่นก็ต้องยอมรับเลยว่ามันมีกลิ่นอายของตำแหน่งปีกอยู่ด้วย 2. ครั้งหนึ่งเอ็กตอร์ เบเยรินเคยบ้าและเสพติดการเล่นเกม Call of Duty อย่างมาก เนื่องจากในช่วงที่ย้ายมาอยู่ลอนดอนแรกๆ เขายังไม่คุ้นเคยกับเมือง และเหมือนว่าเขาไม่มีอะไรจะทำมากนัก เขาจึงเลือกที่จะเล่นเกมนี้กับเพื่อนๆ เยาวชนของอาร์เซนอล เขาติดมันอยู่ 1-2 ปี และเมื่อการซ้อมหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาจึงเล่นมันน้อยลง 3. เบเยรินมีความรักต่อสโมสรและอาร์แซน เวนเกอร์อย่างมาก เขาตัดสินใจมาลอนดอนในวัยเพียง 16 ปี เขายอมทิ้ง safe zone ของตัวเองเพื่อมาอยู่กับอาร์เซนอลที่เป็นสโมสรแรกอย่างเป็นทางการของเขา ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของบทสัมภาษณ์มากมายที่เจ้าตัวมักจะบอกว่าไม่มีความคิดที่จะย้ายหนีอาร์เซนอลเลยแม้แต่ครั้งเดียว 4. เบเยรินวิ่งเร็วกว่าทีโอ วอลคอตในยุคนั้นสำหรับคอบอลลูกหนังทั่วโลก น่าจะคุ้นเคยกันดีว่าทีโอ วอลคอตปีกดาวรุ่งของอาร์เซนอลคือหนึ่งในนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดของลีกฟุตบอลอังกฤษ แต่หลังจากที่เบเยรินแจ้งเกิดมา พร้อมโชว์การเร่งสปีด จนยึดทุกพื้นที่บริเวณฝั่งขวาไปครองได้หมด จนกลายเป็นคนครบเครื่องตั้งแต่อายุยังน้อยๆ 5. เบเยรินเป็นเด็กที่ใฝ่เรียนมากๆ นอกจากเขาจะเล่นฟุตบอลเป็นอาชีพจนร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่หมด แถมหน้าตายังหล่อเหลาเอาการ เบเยรินของเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตเพย์บอยอะไรเลย แถมยังให้ความสำคัญต่อการเรียนหนังสืออย่างมากอีกด้วย และมหาวิทยาลัยที่เบเยรินไปลงทะเบียนเรียนผ่านทางอินเทอร์เน็ต ในระหว่างที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพจนรับปริญญาตรีมาครอง ก็คือมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย แห่งเมืองแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้ววันนี้พวกเราจ่าฝูงหวังว่าทุกๆ คนที่รับชม คงจะรู้จักนักเตะสุดเท่คนนี้กันมากขึ้น หากชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้งบน Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ